สั่งลำโพงบลูทูธ
แล้วมันให้อะไรมา
ได้พัดลม
พัดลมไปกี่บาท มา
3,590
ส่งมาเป็นบลูทูธอันละไม่กี่บาทนะ
3,590
ครับ ทำให้เราเดือดร้อนเลย
ถูกต้องครับ
แล้ว สั่งทางไหนออนไลน์
ทางออนไลน์เฟซบุ๊ก สั่งลำโพงบลูทูธ
แล้วมันให้อะไรมา
ได้พัดลม
ถ่ายคลิปเปล่าตอนเปิด ถ่ายคลิปไว้เปล่า
ตอนเปิดไม่ได้ถ่าย
อ๋อ สั่งพัดลมไปกี่บาท มา
3,590
ส่งมาเป็นบลูทูธอันละไม่กี่บาทนะ
3,590
ครับ ทำให้เราเดือดร้อนเลย
ถูกต้องครับ
แล้ว สั่งทางไหนออนไลน์
ทางออนไลน์เฟซบุ๊ก
เพจอะไร
เพจ
Facebook ทางอะไร
จัด for you
Just for you
ผมสั่งของ JBL ระบบ JBL
ครับ
แต่เป็นเพจของ
เสร็จแล้ว
มารู้ทีหลังเลยได้ลำโพงเนี่ย เอาถอดยกดูได้เลยจะได้รู้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปให้ตำรวจดู
ครับครับ
ว่าตกลงที่นี่เขาจะทำคดีให้เราหรือเปล่าขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยครับ
เขาแจ้งมาแล้ว เขาบอกให้มาที่นี่
แจ้งไหนแจ้งโรงพักเหรอ
โทรมาแจ้งทาง
อ๋อโทรมาสอบถามแล้วเขาบอกให้มาที่นี่เลยนะ
ครับ
โอเคครับเชิญเลยครับ
ผม
เห็น สินค้าที่เขาโพสต์
สิงห์
ขายอยู่ในเพจ Facebook
ครับผม
ดังกล่าวใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นลำโพง
บลูทูธ
บลูทูธยี่ห้อที่เราสนใจ
JBL
ซึ่งราคาเต็มปกติมันราคาหมื่นกว่า
ประมาณ 13,000 1.3 พัน
13,000 ครับ เสร็จแล้วทีนี้พอเราเห็นว่าเขามาโพสต์ประกาศขายอยู่ที่ราคา 3,000 เศษ
3,690
เราสนใจ
ครับ
ฮะ ซึ่งราคามันแตกต่างกันเยอะตรงนี้
ผมเข้าใจว่าเป็นสินค้ามีตำหนิแล้วออกมาจำหน่าย
อ๋อ คิดว่าเป็นสินค้ามีตำหนิ
ครับผม
เราก็เลยติดต่อไปทางเพจ
ครับผม
นะ inbox ไป
ครับ
เขาก็ตอบกลับมา
ครับผม
เราก็ สั่งซื้อไป
ครับสั่งซื้อไป
แล้วยังไงต่อครับ
ก็
สั่งซื้อไปตั้งแต่เดือนที่แล้วต้นเดือนที่แล้ว
เมื่อเดือนที่ต้นเดือนที่แล้ว
เดือนกรกฎาคมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้รับส่งสินค้ามาเมื่อไหร่
มาประมาณปลายเดือน
ปลายเดือนที่แล้ว
ปลายเดือนที่แล้ว
ซึ่งเราจะต้อง เราจะต้อง เซ็นรับจ่ายตังค์ไปก่อน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
จ่ายราคาไป3,600กว่า190นะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ถึงได้เปิดดูสินค้า
ครับ
ปรากฏว่าข้างในเนี่ยกลายเป็นพัดลม
กลายเป็นพัดลมไอน้ำ
ไอน้ำ
ที่พังแล้ว
อ๋อใช้งานไม่ได้ด้วย
ส่งมา ใช้งานไม่ได้ครับ
ก็เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกครับ
ได้สอบถามไปทางเพจแอดมินเขาตอบอะไรกลับมาไหม
เขาไป
ว่าทำไมส่งอันนี้มา
เขาตอบว่าจะ อาจจะตรวจสอบ
อืม
สินค้าให้
อืม
แต่ก็อย่างนี้ตลอดเลยจนถึงเดือนนี้
อ๋อทวงถามมาเรื่อยๆเขา
ทวงถามเรื่อยๆก็
ก็บอกว่าจะตอบจะตรวจสอบให้แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรขึ้นมา
ครับจะตรวจสอบให้อย่างเดียว ยังไม่มีอะไรให้
เออเราก็เลยตัดสินใจแจ้งความ
ครับผม พอทักไปแล้วเขาปิดเฟซหนี
ทางออนไลน์ เออ เอออ๋อปิดเฟซหนีด้วย
แล้ว ครับ
อืมบล็อกเราไม่ให้เราเข้าไปติดต่อ
แล้วบล็อกด้วยบล็อกเราด้วย
เออ เออเฟซนั้นเขาก็ยังประกาศขายอยู่ไหม
ยังประกาศเขายังเคลื่อนไหวมีผู้ติดตามอยู่
อ๋อแต่เราซื้อของเขาไม่ได้เออคือเราติดต่อทางแอดมินเขาไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นก็คือเลยตัดสินใจแจ้งความออนไลน์
ถูกต้องครับผม
แจ้งความออนไลน์ thaipoliceonline.com
ถูกต้องครับ
เมื่อต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมา
เมื่อ ครับผม
แล้วก็ทางแอดมิน thaipoliceonline.com เขาก็ประสานให้เรามา
แนะนำมาที่นี่ครับปคบ
ที่ปคบเลยนะครับวันนี้เราก็เดินทางมา
ครับผม ครับผม
พร้อมกับนำสินค้าที่ผิด ใช่ไหมฮะเอามาให้ทางเจ้าที่ตำรวจ
ครับ ครับ
ดำเนินคดี
ครับผม
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ